คลิปนี้อยู่กับรายการไม่ซื้อดูอย่างเดียว โดยที่รายการไม่ซื้อดูอย่างเดียวเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปดูกีตาร์เด็ดๆ เจ๋งๆ ตามร้านกีตาร์ต่างๆ และต้องย้ำนะครับว่าไม่ซื้อดูอย่างเดียวมั้งนะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Rock Planet Central World ครับ จะเป็นกีตาร์อะไรเด็ดแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้อยู่กับรายการไม่ซื้อดูอย่างเดียวครับ แล้วก็ตามคอนเซปต์รายการครับ วันนี้ผมไม่ได้มาซื้อกีตาร์นะครับ แต่อยากพาเพื่อนๆมาดูกีตาร์เด็ดๆ แล้วก็เจ๋งๆครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้าน Rock Planet Central World นะครับ กีตาร์ที่เราจะมาดูวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกีตาร์ที่ฮอตฮิตมากๆในบ้านเราได้รับความนิยมแบบสุดๆ แล้วใครมีไว้ในครอบครองนะ โคตรเท่เลยครับ วันนี้เราจะมาดู James Tyler Japan ครับ พูดถึงแบรนด์ James Tyler เนี่ย original ของเขาเนี่ยก็คือที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แต่สัก 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการทำ James Tyler Japan นะครับ ตากล้องครับแป๊บหนึ่ง พาผมเดินไปไหนครับเนี่ยเลย James Tyler แล้วตามมาเร็ว นี่ James Tyler อยู่นี่ แม่ โอเคก็ James Tyler Japan เนี่ยน่าจะแบบสักหลักแบบ 10 กว่าปีแล้วครับที่มีการทำที่ญี่ปุ่นนะ อันเนี้ยที่เขาทำที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องไปแล้วตากล้องกลับมา ที่เขาทำที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะหนึ่ง ค่าต้นทุนต่างๆก็จะถูกลงนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยหรือว่านักดนตรีในฝั่งเอเชียเนี่ยสามารถจับต้องราคาได้นะครับ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ James Tyler เขาเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ ยังไงก็ขอไว้อาลัยให้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ และดูครับ อันนี้คือแบบสดๆร้อนๆแบบเพิ่งมาจากเครื่องเลย ยังไม่ได้แกะกล่องเลย แม้แต่ที่ร้านเองตอนนี้ก็ยังไม่มีราคาเลย เพราะว่าแบบเพิ่งมานะ เราเฮียเจ้าของร้านก็แบบโทรมาบอกผมยังไงก็ต้องมาดูนะครับ และสำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนผม หรือว่าอยากเรียนกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนกีตาร์ไฟฟ้าด้วยตัวเองแล้ว เป็นคอร์สออนไลน์แบบดูวิดีโอดูเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเวลาครับ ความยาวกว่า 6 ชั่วโมง 181 คลิปสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฝึกกีตาร์ไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนสามารถ improvise ได้ด้วยตัวเอง เราก็เรียนรู้ทฤษฎีควบคู่ไปด้วย หรือว่าน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าสอบมหาวิทยาลัยดนตรี คอร์สนี้ได้เรียบเรียงเนื้อหาไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มเลย ค่อยๆ ฝึก ค่อยๆ ซ้อมไปเป็น step by step ก็จะพัฒนาได้อย่างง่ายดายครับ ในคลิปวิดีโอเนี่ยมีโน้ตมี tab ดูได้ครบจบในวิดีโอ แล้วก็มีมุมมองถึง 3 กล้องครับ เห็นชัดทุกรายละเอียดการสอนครับสำหรับราคา 2,490 บาท แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ลดเหลือ 1,690 บาท แล้วก็พิเศษแบบสุดๆไปเลย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ 10 คนแรกเท่านั้นนะครับ capture หน้าจอนี้ส่งมาให้ผมที่เพจทาง Facebook JakNatthaphon นะครับ ลดพิเศษไปอีกเหลือ 1,490 บาท 10 คนแรกเท่านั้นครับ มาครับ เรามาดู James Tyler Japan กัน แล้วตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษพิเศษจริงๆเลย เพราะเขาฉลองครบรอบ 10 ปีของ James Tyler Japan ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าอันเนี้ยคือแบบป้ายแดงจริงๆอะครับอ๋อขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยววางตรงนี้วางเอียง
ดูกันครับ อันนี้แบบว่า ทาง James Tyler Japan แพ็คมายังไงก็แพ็คมาอย่างนั้นเลย ขออนุญาตครับ โอ้โห เฮ้ยกล่องเท่อะ เฮ้ยเท่มากเลย นี่คือ กล่องมันมี feeling แบบเหมือนกล่องแบบ เคสแบบ military ไหม เคสแบบอุปกรณ์ทหารน่ะ ดูสิ ซึ่งกล่องอันนี้เป็นน่าจะเป็นของ SKB แน่เลย เดาถูกด้วยเป็น SKB เคสนะครับ ซึ่งเคสแบบนี้ครับก็จะเป็นมี TSA lock ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ระบบ TSA lock เนี่ยก็ จะเป็นระบบล็อกแบบสากลเลย เวลาที่เราเดินทางบนเครื่องบินเนี่ย พนักงานสายการบินเนี่ยเขาสามารถตรวจค้นได้นะครับ สมมุติเขาเจอวัตถุต้องสงสัยอะไรเนี่ย การที่มี TSA lock แบบนี้ครับเขาจะมีกุญแจครับ แล้วเขาก็จะไขเปิดได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถไขได้นะครับ ก็จะต้องเป็นพนักงานของทางสายการบินจริง ๆ อันนี้ก็ ค่อนข้าง work เลยสำหรับเคสแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการสกรีนนี่ดู James Tyler Guitar ครับ โอ้โห ไม่แน่ใจ LAX ย่อมาจากอะไรแต่ TYO ก็น่าจะโตเกียวครับ หรือว่าใครเซียน James Tyler Japan ลองช่วยกันคอมเมนต์ได้ เรามาเปิดกล่องดูกันเลยดีกว่าว่ารุ่นพิเศษฉลอง 10 ปี Japan ของ James Tyler เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงครับ มีความตื่นเต้นหน่อยๆ แล้วเขาก็ไม่บอกนะว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไง คือการไม่บอกเนี่ยยิ่งเพิ่มพลังให้พี่อยากมา <laughs> แล้วบ้านอย่างไกลอ่ะเรายังมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อจะมาดู James Tyler รุ่นพิเศษนะครับ ทัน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  อ้าว ถึกโป๊ะ
สีขาว
<laughs> สีขาวครับ ซึ่งกระดาษห่ออันนี้นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆที่เห็นนะอันนี้เป็นกระดาษนะครับที่ทำจากหิมะจากภูเขาหิมาลัยนะ <laughs> ไม่ใช่ ตากล้องถึงกระสะดุ้งโอเค ต้องช่วยพี่ละอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเอาออกมา อันนี้คือเขาห่อมาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือยังไม่ได้แกะออกด้วย
ใช่ครับยังไม่ได้เปิดเลยครั้งแรก
โอ้โห ขอบคุณมากเลยว่าให้เกียรติเรามาเปิดซิงเลย สีอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาแอบดูใบสเปคเขาดีกว่า เพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับ รู้ว่ามันเป็นรุ่นพิเศษฉลอง 10 ปีของ James Tyler Japan นี่ สเปคก็ไม่รู้เลย โอเค นี่คือ James Tyler กีตาร์นะครับ รุ่น Studio Elite นะครับ เป็น 10 Anniversary Limited Edition ด้วยก็คือฉลองครบรอบ 10 ปีของเขาครับผม โอ้โห มาเรามาดูตัวกีตาร์กันครับแน่ สีนี้น่าจะเป็นสีที่เรียกว่าเป็นแบบ Mock Sand นะ นี่ครับผม finish สีอันเนี้ย ทุกคนน่าจะรู้จักจากกีตาร์ Silver Sky ของ John Mayer อะไอสี Mock Sand อะก็ค่อนข้างจะดังจากกีตาร์ Silver Sky นะ แล้วก็เขาทำออกมาได้สวย เนียบเนียนมาก ๆ เลย แล้วก็ผมจะพูดบ่อยๆ เพราะว่าผมเห็นกับตาแทบจะทุกยี่ห้อนะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามครับ ที่ผลิตที่ Made in Japan อะ Quality แบบค่อนข้างสูงมาก แล้วผมเองเนี่ยเคยแบบ ไปโรงงาน อันนี้ไม่เกี่ยวกับโรงงานกีตาร์นะ แต่เป็นโรงงานรองเท้าครับ เคยไปถ่ายวิดีโออ่ะ เขาก็จะมีแผนกเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบสินค้าล็อตไหนประเภทไหนที่ทำส่งญี่ปุ่นนะครับ การ QC เนี่ยการตรวจสอบครับ ก็จะต้องเป็นแบบเหมือนเป็นโซนพิเศษว่าเฮ้ยสินค้าล็อตนี้เซตเนี้ยผลิตเพื่อส่งจำหน่ายที่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็การที่มีกีตาร์ที่ผลิตที่ Made in Japan เนี่ยผมว่าคุณภาพมันไม่แพ้ฝรั่งไม่แพ้อเมริกาแน่นอนนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะงานเนียบเนียนกว่าด้วย แต่ตรงนี้ก็เป็นตัวตัวไปแล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ตัวผมเองที่ได้หยิบจับกีตาร์ Japan เนี่ยโอ้โหยอมรับเลยว่า สู้ของฝรั่งได้แน่นอนครับ นี่ครับ James Tyler กีตาร์นะครับ Japan 10 Anniversary 2024 ฉลองเลย แล้วตรงนี้ก็มี serial number ด้วย เดี๋ยวแอบปิดนิดนึง มีเขียน made in Japan แล้วก็เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับสำหรับชาว James Tyler นะครับ เราจะเห็นที่ headstock ครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นดีไซน์ ที่เป็นคำว่า Tyler ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมี Tyler ตัวเล็กๆ เนี่ย 4 บรรทัด ถ้ามี 4 บรรทัดอย่างเงี้ยที่บรรทัดด้านล่างนะครับ มันจะเป็นพวกรุ่น Studio Elite แต่ใน James Tyler เองอ่ะมันจะมีพวกแบบรุ่นคลาสสิกด้วยอย่างผมเคยมี Classic Black ไอ้คำว่า Tyler ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ 3 บรรทัด ถือว่าแชร์ข้อมูลกันนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเป็น Studio Elite เนี่ยเราจะชินกับที่เป็นสี Chamir ใช่ไหมครับ แบบที่เป็นลายแบบสีแบบของ James Tyler แต่อย่างตัวเนี้ยมันเป็นสีแบบ gloss ธรรมดา เผื่อบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นรุ่นคลาสสิกหรือเปล่าก็ให้เราดูที่ Headstock ของเขาได้เลยโอ้ตัวนี้สวยมากแล้วก็น้ำหนักเบา เดี๋ยวเรามาดูที่สเปคกันดีกว่า เดี๋ยวขอฝากกีตาร์ไว้กับน้องก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการหล่นขึ้นมานี่ 0% 24 เดือนทันทีครับ นี่ แล้วก็มันใหม่จริงๆนะ ผมมาแบบเซอร์ไพรส์เลยอันนี้เดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนก็ neck ก็จะเป็น quarter saw maple อ่ะ เดี๋ยวพลิกให้ดูด้านหลัง
ครับ
อย่างที่ทราบกัน quarter saw maple ก็คือการตัด ไม้เมเปิลด้วยการวิธีแบบตัดแบบ quarter saw นะครับ มันก็จะทำให้ ไม้เนี่ยได้ความแข็งแรงมากกว่าการตัดแบบทั่วไปนะครับ นี่ ดูสีสันลวดลาย แล้วเรื่องคอของ James Tyler เนี่ย อันดับต้นๆเลยจากที่ผมได้เคยสัมผัสมา สัมผัสดี feeling ดีมากๆ และอย่างหลายๆตัวที่เคยเล่นเป็น James Tyler Japan หรือแม้แต่ตัวเนี้ย ไม่รู้สึกเลย ว่าแตกต่างกับ US ยังไงนะในเรื่องของงานนะครับแล้วก็ shape คอตรงนี้เป็นแบบ Standard 59 นะ ซึ่ง Standard 59 ก็เป็น shape คอที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงของ James Tyler นะครับ ส่วน Radius นะครับ เป็น Radius 11 นะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างแปลกดี เห็นไม่ค่อยบ่อย ส่วนใหญ่เราจะเจอแบบ 9.5 Radius 12 นะครับ Radius 11 ก็ไปในเริ่มแบนและเริ่มเป็นแบบ Radius แบบ modern นะครับแล้วก็เหล็กขันคอครับเขาก็จะขันที่ตรงนี้เลยตามสไตล์ James Tyler ที่เป็นกีตาร์ modern นะครับ ส่วน body อันเนี้ยพิเศษเพราะว่าเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 10 ปีของ Japan ด้วย และไม้เนี้ยถือว่าเป็นไม้ที่ James Tyler เอามาทำแล้วก็ทำให้คนได้รู้จักไม้ชนิดนี้ค่อนข้างเยอะจากแบรนด์ James Tyler นะครับ ก็คือ Mamewo ไหมอันนี้ถ้าผมอ่านผิดอ่ะ เพื่อนๆ คอมเมนต์ได้นะ แต่มันน่าจะอ่านว่า Mamewo นะ อันนี้เราจะเห็น James Tyler ใช้ทำบ่อยๆ ในกีตาร์ของเขาเลย แล้วก็สี finish ชื่อว่า Moxan นะครับ จริงๆ มันออกแบบเทาควันบุหรี่ แบบ luxury หน่อยดูแพงๆ หน่อย ส่วนปิกอัพครับเป็น JTO Single Coil แล้วก็ JTO Humbucker เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆ แล้วก็แค่ชื่อรุ่นอ่ะ JT นี่ก็เจม แล้วก็ TO ก็น่าจะโตเกียวไหมอันนี้เดานะ แล้วก็ทั้ง Single Coil กับ Humbucker ครับ มันจะเป็น Material ที่คล้ายๆแบบ Pick Up กระดาษกระดาษนิดนึง feel แบบเหมือนของ Tom Anderson เลย ซึ่งเวลาที่เจอ Pick Up ที่ทำ Material แบบเนี้ย พี่คิดว่าพี่ค่อนข้างชอบเลย เดี๋ยวไว้ค่อยมาลองเสียงกัน ก็คือเป็น Pick Up ของ James Tyler เลย ส่วน control อันเนี้ยต้องบอกว่าเห็นแล้วตกกระจายครับ แล้วก็มันดูพิเศษจริงๆ ในนี้เขียนว่าสวิตช์5ทาง อ่ะโอเค สามารถ add neck add bridge ได้โดยการ push button ตรงไหนเอ่ย อ่ะ น่าเดานะ
ก็เป็นสวิต
เดาเอาว่าจะตรงนี้ แต่เราค่อยไปทำการทดลองทดสอบกันอีกทีนึง เพราะมันเยอะ เยอะจริงๆ เราก็มี1 volume นี่เราก็มี mid boost ด้วย แล้วก็โอ้โห ไอตัวเนี้ยแหละ มันมีซีรีส์มี split มี parallel toggle 3 ตัวอ่ะ อันนี้เดา นี่น่าจะซีรีส์ แล้วมันเป็น toggle 3 ทางด้วยอ่ะ เป็นแบบซีรีส์เป็น split เป็น parallel โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆนะครับ ส่วน bridge ตัวนี้ก็เป็น bridge ของ James Tyler เองเลย แล้วก็เป็น material สีดำ จริงๆ พี่ว่าเขาทำดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวย matte มากเลย เป็น feel แบบเหมือนรถแบบ รถแต่งซิ่งๆ เลยอะ luxury มาก ส่วนเลยมาดูที่คอกันหน่อย ลืมบอกเลย ไม้ดำๆแบบนี้ก็ fingerboard เป็น ebony นะครับ แล้วก็ให้มาทั้งหมด 22 fret scale length ก็เป็น 25.5 เลยตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็น fret นิกเกิลของ Jescar ด้วย ซึ่ง Jescar ก็เป็น fret ชื่อดัง คิดว่าสเปคน่าจะประมาณนี้นะ แบบคร่าวๆจากที่ดูสเปค ขอสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตามคอนเซปต์คลิปนี้เราไม่ซื้อจริงๆครับ พาเพื่อนๆมาดูเฉยๆนะ ไม่ซื้อดูอย่างเดียวนะอ่ะให้ดูกว้างๆ เหมาะไหมเหมาะกับผมไหมครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์หน่อย หรืออยากจะยุให้พี่จักรซื้อเลยก็ลองคอมเมนต์ได้ ตัวนี้ก็ราคายังไม่มา เพราะว่ามันเพิ่งมาจากเครื่อง แต่ว่าจากการคาดเดาที่เป็น Studio Elite เป็นสีธรรมดาไม่ได้เป็นสีชเมีย ก็คิดว่า อาจจะไม่เกิน150,000แต่เดี๋ยวต้องรอดูนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นพิเศษครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลองสักนิดได้ไหมครับ ไหนๆมาแล้ว ไปฟังเสียงตัวนี้กันครับ กับ James Tyler Japan Studio Elite 10 Anniversary ครับ ฉลองครบรอบ 10 ปี
ขอเบรกสักนิดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ หรือว่าอยากเรียนกีตาร์ไฟฟ้า ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนกีตาร์ไฟฟ้าแบบออนไลน์แล้ว เป็นคอร์สแบบดูวิดีโอ ฝึกด้วยตัวเอง ดูเมื่อไหร่ก็ได้ความยาวกว่า 6 ชั่วโมง 181 คลิปครับ ใครที่ต้องการปูพื้นฐานเล่นกีตาร์ไฟฟ้าแบบรู้ทฤษฎีควบคู่ไปด้วยนะครับ ขอแนะนำคอร์สนี้เลย โดยที่ในคลิปการสอนมีโน้ตมีแท็บดูครบจบในวิดีโอ แล้วมีมุมมองถึง 3 กล้องเห็นชัดทุกรายละเอียดการสอน ฝากด้วยครับ
อันนี้แบบเสียงจากแกะกล่องเลยนะครับ ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย ผมลองตั้งสายอะไรดูก็โอเคเลย feeling touching ที่เล่นนะครับ แค่สายมันใหม่หน่อย ต้องเล่นไปสักพักให้มันยืดหยุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้เสียงเอฟเฟกที่เราเอามาทดลองครับ ก็จะเป็นของ Jam Pedal นะครับ โดยที่ Rock Planet เนี่ยเขาเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย หลายก้อนเลย อย่างเมื่อกี้ก็จะใช้คอรัส ก้อนนี้ครับ แล้วก็เป็น Analog Delay ก้อนนี้ แล้วก็ยังมีเดี๋ยวเราจะลองแบบพวกแบบ Distortion Overdrive มาลองทดลองทดสอบดูด้วย เดี๋ยวเรามาดูระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของมันนะ เมื่อกี้พยายามนั่งหาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีเลย แล้วก็ลองเล่นดูพอที่จะทราบได้บ้างว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยครับ ตรงนี้ volume แหละ แต่มันไม่มีโทนนะครับ เป็นกีตาร์ที่ไม่มีโทน ส่วนตรงนี้ครับ จะเป็น mid boost ซึ่ง mid boost นะครับ ตัวเปิดปิด mid boost ก็คืออยู่ที่ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิด mid boost เปิด mid boost ครับ ถ้ามันอยู่เรียบอย่างเงี้ยแสดงว่ามันปิดอ่ะ เทียบจากเสียง clean อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้เปิด mid boost ถ้าเราอยากเปิด mid boost ปุ๊บ กดลงไปครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา เนี่ยก็คือการใช้งาน mid boost แล้วครับ ส่วนเพิ่มเลเวลของ mid boost เราก็มาสวิตช์ที่ตรงนี้ได้ อย่างตอนนี้มันเปิด mid boost ครับ มันเริ่มจะมีแบบ color ที่เปลี่ยนแล้ว และจริงๆ เรายังไม่ได้เปิดสวิตช์แบบเพิ่มเลเวล mid boost เลยนะครับ แต่เวลาที่เรากดเปิดปุ๊บ คือมันติด color mid boost ทันที อันนี้คือปิด เปิด เห็นไหมครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเรามาเพิ่มเนี่ย โอ้โห มันก็จะเป็นการ boost หรือเปิดสุดเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานของเขา แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็กดลงไปให้มันเรียบนะครับ ส่วนปุ่มนี้ครับก็เป็นปุ่ม Add Bridge ครับ อย่างตอนนี้ผมใช้ Selector ตัว Neck กับตัว Mid อยู่ ถ้าเกิดผมกดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ Add Bridge เท่ากับว่าเรา on ครบ 3 ตัวเลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะไป matching กับ toggle เล็กๆ ตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างเงี้ย เปิดหมดเสียงเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ add bridge กับ add มันก็จะมีความแตกต่างยิ่งถ้าเกิดผมใช้เป็นอันข้างหน้าเนี่ยกับอันเนี้ยโหจะยิ่งรู้สึกเลยเพื่อนๆลองฟังไม่ add เพิ่ม bridge อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของมันนะที่สร้าง character ที่หลากหลายมาก จะผสม 2 ตัว หรือจะผสมตัวหน้ากับตัวหลังแบบ Tele ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงมาดูกัน toggle เล็กๆ 3 อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นอันที่ผมค่อนข้างจะ ปวดหัวใช้ได้ประมาณนึงเลย เพราะว่าผมหาข้อมูลแล้วก็ทดลองแล้ว คือที่รู้เนี่ยมันมีทั้ง split coil แล้วก็เป็นซีรีส์แล้วก็เป็น parallel นะครับ แต่อันที่ผมพอรู้ว่ามัน split coil ก็คือ ถ้าตัวเนี้ยเปิดหมด มันจะกลายเป็น humbucker ส่วนพวกเนี้ยผมไม่แน่ใจ ส่วนไอ้พวกเนี้ย ไม่ทราบเลยว่ามันมีความแตกต่างยังไง เพราะในเว็บไซต์เขาก็ไม่ได้เขียนบอกเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูกับตัวนี้ดีกว่า อย่าผมยกตัวอย่างกับเสียงแตกอ่ะ เพื่อนๆลองดูสมมุติว่าเหยียบเสียงแตก รู้ได้ยังไงว่ามันตัดไม่ตัดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ พออันเนี้ย มันทำนิดหน่อยนะ เป็นเรื่องของไฟแต่เนี้ยมันจี่น้อยแสดงว่ามันเป็น hum แต่พอตบมาปุ๊บ หนักเลยก็แสดงว่ามันตัดคอยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวลอง test กับเสียงแตกที่ humbucker ดู ก็อันนี้ก็เป็นการที่แบบมันโดน character ของเสียงแตก เดี๋ยวลองดูกับ Overdrive แล้วกันอ่ะ เป็นแบบ Pick Up ตัว Neck นะ โอ้โห ก็โดยรวมมันก็ถือว่าเป็นกีตาร์ตัวหนึ่งที่แบบ ฟังก์ชันการใช้งานแบบ กว้างมาก ๆ เลย ส่วนไอ้เรื่อง Toggle Mini ทั้ง 3 อันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ ต้องพยายามไปหาข้อมูลหรือว่าใครดูอยู่นะ รู้เรื่อง James Tyler มาคอมเมนต์กันได้นะครับ เอาไปเก็บก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆ ลองไปลองมาเดี๋ยวมันจะไม่ตรงคอนเซปต์รายการไม่ซื้อดูอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่เสียงดีแล้วก็แบบ Overall มากๆเลยในการใช้งานนะครับ แล้วราคามันยังไม่มาแต่ผมเดานะ แบบไม่เกิน150,000 160,000แน่ ๆ เลย ถือว่าคุ้มค่านะ ถ้าใครอยากได้ James Tyler สักตัวหนึ่งแล้วก็ถึงจะเป็น Japan เนี่ย แต่เรื่องของคุณภาพนี่ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย แทบไม่รู้สึกต่างเลยอะงานก็เนียบเนียนมาก เดี๋ยวพี่เอาคืนใส่กล่องก่อนดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวจะได้เอากลับบ้านแต่ว่าช่วงนี้ก็คือไม่มีงบประมาณแล้วอ่ะปิดกล่องคืนให้เขาไป แล้วเหมือนช่วงนี้กีตาร์อะไรขายดีเป็นพิเศษครับ
นี่เลยครับ เป็น
ว้าว
แบรนด์เฮกครับ
เอ้ยก็นี่ครับเฮกหัวตัดที่ได้ทำการรีวิวไป รุ่นนี้เป็น N 500นะ แล้วก็หลายสีเลยอย่างตอนนั้นรู้สึกจะเอาสีเขียวไปถ่าย อย่างตัวนี้ก็สีออกสีส้มตัวจริงสวยมาก ๆ เลย ขายดีมากเลยเหรอ
ครับ ใช่
แล้วก็อีกสีหนึ่งนี่สีฟ้า ส่วน N 400เดี๋ยวให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกัน N 400ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งจริงๆความต่างเนี่ยคือ N 500จะเป็นคันโยก tremolo ละ ใครสายโยกก็จัดได้เลย หรือว่าใครอยากแบบประหยัดงบประมาณหน่อย ไม่อยากโยกก็เป็น fixed bridge ก็13,000นิดๆ
3,500ครับ
น่าสนใจครับ หรือว่าให้เราดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้มันจะไม่มีสปริงละ ส่วนอันนี้มันจะมีสปริง แล้วที่แตกต่างคือตัวนี้นะครับ ระบบจะเป็น passive ก็คือไม่ใส่ถ่าน ส่วนตัวนี้เขาจะมี pre ที่เป็น active นะครับ ใส่ถ่านได้ตรงนี้เลย ส่วนรุ่น N700 ไปไหนครับ
ตอนนี้หมดแล้วครับ
หมดแล้ว N700 หมดแล้วครับเพื่อนๆ เอ้ย แต่มีอันนี้เดี๋ยวขอฝากกีตาร์ไว้หน่อย เบสเพิ่งเห็นเลย นี่ครับเฮกเขาทำหัวตัดที่เป็นเบสแล้ว แล้วตัวนี้ได้ 5 สายด้วย ราคาตั้งอยู่ประมาณ 19,000 แล้วก็น่าจะลด 10%อีกเหลือ 17,000 กว่าๆนะครับ น่าสนใจมาก ดูอย่างเท่ เสียดายเราเล่นเบสไม่เป็นนะ ไม่งั้นจะเล่นให้เพื่อนๆฟัง ดูงานเขา ไม่ธรรมดานะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ในราคาย่อมเยาที่น่าจับตามองมากๆ แล้วก็สำนักรีวิวต่างๆ ในเมืองนอกเนี่ยเขาก็ยกให้เฮกเนี่ย เป็นแบรนด์ที่แบบเหมือนเป็นแบบ first choice คุ้มค่าในเรื่องของราคามาก ๆ เลย เทปนี้ไม่ซื้อดูอย่างเดียวก็น่าจะเป็น EP แรกนะ ที่ไม่ได้จัดกลับไปนะครับ ใครสนใจนะครับ James Tyler Made in Japan นะครับ ทางร้าน Rock Planet เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนด้วยครับ ขอบคุณ Rock Planet ด้วยครับ แล้วก่อนจากกันไปครับทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Channel JakNatthaphon นะครับ แล้วก็ขอฝากคอร์สเรียนกีตาร์แบบออนไลน์ดูวิดีโอฝึกด้วยตัวเองครับ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเวลาครับ ใครอยากปูพื้นฐานเกี่ยวกับกีตาร์นะครับ ควบคู่กับรู้ทฤษฎีไปด้วยเพื่อไปต่อยอดสไตล์ต่างๆ ก็แนะนำเลยคอร์สนี้นะครับ ทักมาถามที่เพจทาง Facebook ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราไม่ซื้อครับ ไปตากล้องเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วหนีแล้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 วเอ้ย เราเจอน้องพุทธนนทนนท์เฮ้ยพุทธหนีไปด้วยกันเร็ว
ครับครับเอาไปด้วยครับพี่
เอาไปด้วยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เล่นใหญ่เล่นใหญ่ เฮ้ย ไปจริงเลยดีกว่าวะ
อะไรอะครับ
เนี่ย ตัวนี้ประมาณนักแสนกว่าบาท
อะไรอ่ะ
กีตาร์
อ๋อ ไม่
James Tyler Japan
เจมอู
แต่เป็น Japan
Japan โอ้ยพี่แค่เจมก็สุดยอดแล้วพี่
แต่พอบอก Japan นี่น่าจะคิดเรื่องอื่นแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เจม AV เทป Japan
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้นอกรอบน้องพุธครับ มือคีย์บอร์ดของนนทนนท์นะครับเขาเป็นผู้สอนโมซาร์ทให้เล่นกีตาร์นะครับ
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่
ไม่เอาไม่ใช่ครับ
ไปแล้วไปแล้วบังเอิญเจอพุทธเจอกันครับพุทธ
เจอกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ดอยกีตาร์เขาไปแล้ว
ได้ครับพี่
5 4อาจจะ คือ mix เดินปกติอะเดี๋ยวถ้าพี่อยากจะเข้าใกล้เข้าไกลเดี๋ยวพี่ไอ้นั่นเอง เอานะ เปิดการสั่นแล้วเนาะเสียงโอเค 5 4 3 2 1 James Tyler Japan Studio Elite นะ แล้วก็เป็นฉลองครบรอบ 10 ปีของเฟน จะ Fender เฉยเลย เชื่อเอาใหม่เอาใหม่ แม่งไม่พอแบบมีฉลองอะไร แม่งไปรู้สึก Fender ตลอดเลยช่วงนี้ ขออีกทีขออีกที 5 4 3 2 1